เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ก็ Subscribe ติดตามไลค์แชร์ให้หน่อยนะครับ หรือจะคอมเมนต์คุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะใส่ Shell Helix HX8 นะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะ เป็น SP แล้วนะครับ จริงๆผมเคยใส่ตัวนี้แล้วนะ แต่ตอนเป็น เอส เอ็น นะครับ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ใส่ Shell ตัวขวดสีเอ่อชมพูเข้มๆอ่ะ ชมพูออกส้มอ่ะนะครับ ตัว ตัว performance เขาอ่ะ อันนั้นก็เคยใส่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ จริงๆผมใส่หลายแบรนด์แล้วนะ แต่ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวแต่แต่ปีนี้จะมาใส่ตอนที่มันปรับเป็น SP แล้วนะครับ เอ่อ Swift ใช้ สามจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ เปลี่ยนกรองนะครับ เดี๋ยวเราก็ตวงมาแล้วร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่สามลิตรนะครับ อืม กรองผมใช้เป็นของไอซินนะครับ เขาก็ติด top สิบ นะครับ ในการผลิตอะไหล่รถนะครับ อันไหนวะ อันนี้นะครับ อ่านี่ Swift นะครับ รหัสนี้นะ อืม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ เดี๋ยวดูให้ดูกรองก่อน กรองของไอซินจะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะจะใช้เบอร์สิบสี่ขันออกนะครับ เราใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ ขันตรงนี้นะครับ ตรงแบบนี้นะครับ นะระวัง ระวังหกนี่เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเราถอดกรองตรงนี้นะครับ อ่า พอมันเริ่มหยุดไหลแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดนะนะครับ ใช้ brake cleaner ฉีดให้มันสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่กรองนะ แกะออกนะ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ทาขอบบางๆนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่อง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ นะ แล้วเดี๋ยวก็เอา กรองน้ำมันเครื่องไปหมุนใส่ที่นะครับ เราจะหมุนเข้าไปตึงมือนะครับ ถ้าใครมีประแจนิวตันก็ใช้ประแจนิวตันนะครับ ผมไม่มีนะ ก็เอาไปว่าตึงมือ นะครับ อันนี้ ตึงมือนี่ตึงมือแบบตอนมือเราไม่ไม่ลื่นนะครับ <laughs> อ่า นั่นแล้วล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดูอีกทีนึง ถ้ามันซึมเราก็มาบิดเพิ่มให้มันแน่นเข้าไปอีกนะครับ แต่นี่แน่นแล้วล่ะ ก็ล้าง โบลต์ตัวนี้ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ถ้าแหวนมันแบนมากก็เปลี่ยนแหวนนะครับ แต่นี้ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ มันยังไม่ได้แบนเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไปใส่ นะครับ ใช้มือหมุนก่อนนะครับ อย่าไปใช้อะไรยิงนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวปีนเกลียวขึ้นมายุ่ง นะ อย่างที่บอกครับ ใครมี ประแจนิวตันใช้ประแจนิวตันนะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ตึงมือ ผมก็ใช้ตึงมือตลอดไม่เคยรั่วนะ นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เปิดเลยนะครับ อันนี้มีสามลิตรนะ เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว ในกรองน้ำมันเครื่องหนึ่ง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง นะ อันนี้เวลาฉีดก็ระวังมันหล่นลงไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะ ไป เดี๋ยวมาใส่กัน ใส่ลงไปเลยนะครับ ทั้งหมด สามจุดหนึ่ง นะ ในแกลลอน สามลิตร แล้วก็ในกองอีกร้อยหนึ่ง นะ เอาให้หมดนะ